กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม
อืม
วันนี้ผม ginga review มากับเพื่อนๆอะไรครับนี่สตูดิโออีกแล้วครับ วันนี้มาแก่ข้าท่านชิบะคนเดียวนะจ๊ะ มาท่านชิบะส่งเสียงหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมเจอข่าวใหม่ท่านชิบะที่แบบว่านั้นไม่จริงๆผมก็รู้แหละว่าจะทำหัวข้ออะไร แต่เจอไอ้หัวข้อนี้มาก็เลยแบบว่าต้องช่วยกันผลักดันหน่อยเพราะว่าหัวข้อนี้ผมซีเรียสมาก นั่นก็คือ Muse Thailand จะนำโตเกียว รีเวนเจอร์ฉบับพากย์ไทยมาฉายบน YouTube ไม่รู้ว่าจำกัดเวลาหรือว่า ยังไงนะ แต่ที่แน่ๆคือ มีให้ดูบน YouTube ทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุน อันนี้ผมก็ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรโตเกียว รีเวนเจอร์มากนักหรอกแต่ว่านะ พอรู้ว่าผลงานพากย์ไทยเนี่ยจะมีการทำอะไรแบบนี้มาเนี่ยผมก็ต้องสนับสนุนหน่อยแล้วเว้ย ต้องสนับสนุนหน่อย สนับสนุนของแท้ของถูกลิขสิทธิ์หน่อย และสำคัญเพื่อให้วงการพากย์ไทยเนี่ยมันช่วยกันผลักดันต่อไปได้
ได้
ทีนี้ก็เราก็ขอมาแอบอวยกันนิดๆเลยนะว่าทำไมว่าพากย์ไทยเนี่ยสำคัญยังไง พากย์ไทยเนี่ยมันสำคัญในตรงนี้แหละตรงที่ว่าบางทีเราอ่านซับไม่ทัน
ผม เอออันนั้นก็จริง
บางทีเราอ่านซับแล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้เสพอะไรนะ ไม่ได้เสพความสวยงามของภาพไง ไม่ได้เสพความสวยงามของภาพไงเพราะเรามัวแต่อ่านซับอยู่ แต่ยกเว้นผมนะผมเนี่ยสามารถทำได้นะอ่านทั้งซับแล้วก็เสพความงามของภาพไปพร้อมๆกันทำได้ไงยังไม่รู้เนี่ย
เอาจริงๆแม่งต้องแยกโสตประสาทอะไอคนที่ดูซับนานๆอะแม่งต้องแยกโสตประสาทเป็นเนี่ย
แต่ตอนแรกผมก็
ตา
แต่มันก็จริงอย่างที่ท่านชิบะว่าแหละผมก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่พอไปดูเข้าจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ผมทำได้เฉยเลยเว้ยแปลกว่ะ
มันปกติใครๆไอ้นี่ถ้าฝึกนานๆแม่งก็ทำได้ไอคนที่นอนดึกแม่งก็ยังทำได้เลย
แต่นี่ผมทำได้ตั้งแต่ดูครั้งแรกเลยเนี่ย แต่ยังงงอยู่เลยว่าตัวเองทำได้ไง
เฮ้ยอันนั้นเรื่องปกติมันก็อยู่ที่คนด้วยแหละ
มันก็อยู่ที่คนด้วยแหละนะอ๋อใช่เพราะว่าไอ้นี่ไงเพราะว่าผมชอบไอ้นี่ไงผมชอบทำอะไรหน้าคอมไง ผมชอบเล่นเกมคอมสมัยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ทำอะไรกับคอมบ่อยๆไง เจออะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าชิวๆแล้วมั้งมีประสบการณ์คล้ายๆกันมาก่อน
ควิกไท ควิกไทม์อีเวนต์ใช่ไหม
ประมาณนั้นนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ
เจอประจำ
Resident Evil 4 จำได้เลยตอนเด็กๆสมัยเด็กๆก็ไม่เด็กเท่าไหร่หรอกประมาณมัธยมอ่ะมต้นอ่ะก็เล่นมันเพลินเล่นเพลินเลย โอเคแต่ก่อนอื่นเลยผมจะบอกเลยนะว่าประสบการณ์การดูพากย์ไทยเนี่ยมันดีจริงๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยดูอุลตร้าแมนเบบิวส์พากย์ไทยจำได้เลยเพราะว่าเป็นอุลตร้าแมนเรื่องแรกที่ผมดูครบตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบ
อืม เผลอๆนี่แม่งสนุกด้วยอุลตร้าแมนวิวแต่สุดท้ายนี่โดน
ดูตั้งแต่พากย์ไทยแต่สุดท้ายก็นะก็ไม่ได้เอาเป็นจักรวาลหลักแต่ถามว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงไหมเกิดขึ้นจริงแต่ไม่ได้เกิดในจักรวาลหลัก
เอาเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ใช่ คือมันเกิดขึ้นในอีกจักรวาลนึงในจักรวาลที่แบบว่ามีเป็นจักรวาลที่แบบว่านะเหมือนเรื่องราวของอุลตร้าแมนทุกคนเนี่ยมาซ้อนทับกันพอดีไงอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ
อ๋อ
แต่ถามว่าเมบิอุสโดนเขี่ยทิ้งไหมไม่เรียกว่าโดนเขี่ยทิ้งไม่ได้หรอกเพราะว่านะ ในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคล่าสุดนี้ยังออกมาได้โชว์เทพเลย โชว์เทพแบบโชว์เทพสุดๆอ่ะ
อ๋อ
เอาชนิดที่แบบว่านะเมบิอุสเนี่ยอยู่ในระดับระบบสุริยะจักรวาลนะก็คือทำลายกาแล็กซี่ได้หนึ่งกาแล็กซี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเซตตอนเนี่ยร่างแรกอ่ะสามารถทำลายระบบสุริยะได้ อันนี้คือข้อมูล official นะผมไปเจอมาเป็นข้อมูลในนิตยสารของญี่ปุ่นเก่าแล้วเนี่ยเขายืนยันมาอย่างนี้จริงๆ แม่งมาพร้อมๆเซลล์เลย
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
นี่ถ้าเกิด นี่ถ้าเกิดเซตตอนกับเซลล์มารวมร่างกันเนี่ยโอ้โห งานเข้าแล้ว เพราะว่าอะไรนะไอ้เซตตอนเนี่ยก็ดูดกลืนลำแสงได้ส่วนเซลล์เนี่ยก็สามารถกินคนเก่งๆแล้วเพิ่มพลังได้แล้วถ้าเกิดไอ้สองตัวเนี่ยมันมารวมร่างกันเนี่ยโอ้
ตัวอะไรวะ ฟิวชั่น
เหี้ย
ฟิวชั่นแล้วก็มีเสียงบาคูม
ชิบ ใช่โอเคทีนี้ผมจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วผลงานพากย์ไทยเนี่ยก็ดีนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละว่าพากย์ไทยเนี่ยทำให้เราแบบว่านะไม่ต้องเสียเวลาดูไอ้นี่ไงไม่ต้องดูซับไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องอ่านไม่ต้องดูภาพไปด้วยไงทำให้เราแบบว่านะ จดจ่อกับเนื้อเรื่องได้มากขึ้นนิดหน่อยอ่ะ ก็คือไม่ต้องจ่อดูซับอย่างเดียวอ่ะก็คือแบบว่านะดูได้เต็มอรรถรสอะไรต่ออะไรได้เลยไง
ใช่ ใช่ไง
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะยกอวยอะไรพากย์ไทยอีกนะแต่รู้แค่ว่านะ มันไม่ต้องเสียเวลาอ่านซับเหมือนอย่างดูแบบซับไทยนะถึงผมจะดูได้แบบไม่มีปัญหาอะไรก็เหอะ แต่บางคนเขาก็มีเหมือนกันนะที่แบบว่านะดูซับแล้วก็ดูภาพไปด้วยไม่ค่อยทันอะ ดังนั้นพากย์ไทยเนี่ยก็ถือว่าเลยนะเป็นทางออกสำหรับเขาเลย
เฮ้ยมันก็มีอยู่ ใช่
อ้อจริงๆผมนึกข้อดีอีกอย่างหนึ่งออกแล้วอันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับพวกเรานะอันนี้เกี่ยวกับคนที่เขาพากย์มากกว่า ก็คืออะไรรู้มะงานพากย์ไทยเนี่ยทำให้นักพากย์ในไทยแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยมีงานทำ
ใช่
ก็คืออย่างน้อยอ่ะเอออย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดไม่ว่าอะไรอ่ะก็ ช่วยพวกเขาอ่ะที่กำลังที่อยากจะมีเงินใช้อ่ะก็ถือว่าช่วยงานเขาอ่ะ ที่ผมคิดออกนะ
แต่ถ้า เอ้ยแต่ถ้าภาคเสียมันก็ค่อนข้างแย่นะ
ก็ใช่แหละ
<laughs> ใช่แหละ
ก็ได้แต่แบบว่านะงานพากย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานอะไรที่ยากนั่นแหละแต่ว่านะมันก็มอบความสุขให้คนดูได้แหละ
ใช่
เพราะบางทีอะไรรู้มั้ย อันนี้สำคัญเออจริงด้วยผมลืมข้อนี้ไปเลยถ้าเกิดเราฟังพากย์ไทยเนี่ยเราจะเข้าถึงตัวอารมณ์ได้มากกว่านิดหน่อยไงเพราะว่านะ บางทีเราอ่ะ ไม่รู้เราอ่ะฟังสำเนียงญี่ปุ่นกับสำเนียง อังกฤษอเมริกาแล้วก็อังกฤษของบริเตน เราก็ฟังออกแหละแต่ว่าอะไรรู้ไหมเราไม่เข้าใจถึงน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์ไงถ้าเป็นน้ำเสียงของคนไทยด้วยกันเองเนี่ยเราจะเข้าใจทันทีไงว่าตัวละครนั้นอารมณ์ไหนโทนไหน
อ่า โอเค
จริงๆแล้วดูจริงๆแล้วผมที่ดูซับดูอะไรมาเยอะเนี่ยก็พอเข้าใจอารมณ์นั่นแหละต่อให้ไม่ใช่เสียงพากย์ไทยนะแต่ว่านะสำหรับบางคนไงที่ ไม่รู้จักภาษาต่างประเทศไงเขาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้หน่อยไง ไม่รู้ว่านะไม่รู้จังหวะไม่รู้ว่ากะจังหวะแบบเนี้ยมันอารมณ์ประมาณไหนไงเพราะว่ามันคนละภาษากันไง อันนี้คือความคิดผมนะผมไม่รู้คนอื่นจะคิดยังไงนะนี่คือความคิดของผมแล้วกัน
อ่าแล้วแต่ละท่าน
เว
อ่ะมีอะไร
ลาฉายนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เวลาฉายนี่ก
ได้ได้ได้
็ เมื่อวานฮะเมื่อวานสามทุ่มทุ่มครึ่งอัปโหลดทุกวันวันละหนึ่งตอน เหมือนอย่างที่ช่องมิวส์เขาทำทุกวันทุกวันนั่นแหละ นี่ผมยังไม่ได้ไปดูเลยเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วเพราะว่าไอ้นี่
อ่า
อย่างที่ว่าแหละ มันเป็นการสนับสนุนงานพากย์ไทยให้มีต่อไงและที่สำคัญนะถ้าเกิดงานพากย์ไทยเนี่ยได้รับการสนับสนุนต่อผมว่ามันจะดีมันต้องดีขึ้นแน่ๆ ผมว่างานพากย์ไทยเนี่ยดีไม่แพ้ของงานญี่ปุ่นได้นะเอาตรงๆอ่ะ
ใช่
อะไรนะทีมพากย์ของฟันนิเมชันก็คือทางฝั่งอเมริกา กับฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนี่คือสองบริษัทที่ผมรู้จักนะ แล้วก็เป็นสองบริษัทที่มีผลงานพากย์ดีสุดๆ
อ่า
เป็นสองฝั่งที่มีผลงานพากย์ดีสุดๆก็คือสองฝั่งประเทศเนี้ยแหละงานพากย์ดีสุดๆเลยของพากย์ไทยเนี่ยยังอยู่ในระดับกลางๆไง ก็คือแบบว่านะมีน้อยเรื่องที่แบบว่านะงานพากย์ไทยจะออกมาดีมากๆอ่ะ
แต่
งานพากย์ไทยที่ออกมาดีมากๆนะฝั่งอนิเมะที่ผมรู้จักนะก็จะมีอสูรรับใช้ของยายหลุยสุนสนิท
แต่
กับแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้อันนั้นตำนานเลย อันนั้นตำนานเลย
ใช่
เออแล้วก็ไอ้นี่ด้วยแบบว่าละมันก็ โอ้โหน่าคิดถึงยังไงไม่รู้วะ
อะไร
มันก็แอบคิดถึงหลายๆเรื่องอยู่นะที่แบบว่ามันพากย์แบบดีมากๆแล้วปัจจุบันนี่คือมันไอเนี่ยอันนี้ขอนอกเรื่อง
กลายเป็นตำนาน ได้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 
ไอภาคไทยอะไอภาคไทยอะไม่ค่อยไอนี่หรอก แต่ไอนี่ แต่ภาคไทยอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราอยู่มาตอนเด็กๆอ่ะเราก็เคยฟังมาแล้วไงหลายๆเรื่องเลยอย่างเช่นแบบว่า
ใช่ ดราก้อนบอลแซด
เอออันนั้นคือแบบว่าใครเด็กเด็กเด็กสมัยนี้ก็ยังต้องรู้จักอ่ะ
ใคร
เผลอๆนี่คือแบบว่า
ว่ารุ่นน้าต่อยทำดีสุดแล้วนะผมว่าไม่จริงรุ่นน้าหนึ่งมาภาคโกคูนี่ก็ทำดีไม่แพ้น้าต่อยเลยผมว่าดีพอกันเลยด้วยซ้ำไป
เออ จริงฮะ
น้าหนึ่งนี่ภาคโกคูได้ดีมากๆอ่ะดีไม่แพ้น้าต่อยอ่ะน้าต่อยว่าทำดีแล้วนะน้าหนึ่งก็ทำดีไม่แพ้กันอ่ะ
ดีมันก็ดีหมดละ
นี่ขอกระซิบกระซาบหน่อยนะไม่รู้ว่าอินุยาชารุ่นลูกเนี่ยจะมีพากย์ไทยไหมนะแต่ที่แน่ๆคือโบรุโตะพากย์ไทยเนี่ยทางผู้ถือลิขสิทธิ์โบรุโตะเนี่ยเขาพยายามเอานักพากย์เก่าๆกลับมาได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ เพราะว่าอะไรรู้มั้ย อย่างที่เรารู้กันแหละขนาดผมไม่ใช่แฟนนารูโตะเนี่ยผมยังรู้เลยว่ายังฟังแล้วยังรู้เลยว่าทีมพากย์นารูโตะชุดของโรสเนี่ยพากย์ดีๆมากๆไม่ว่าจะของฮินาตะนารูโตะซากุระซาสึเกะ คือทำได้ดีมากอ่ะ
เออลืมไปเลยไอ้นี่ปัจจุบันนี่ค่ายที่แบบว่าเราอยู่มาตั้งแต่สมัยเด็กหัวโปกหมอยยังไม่ขึ้นนี่แม่งหายไปเลยหายไปหลายอันแล้วนะ
ไทก้าโรสเนี่ยหายไปแล้ว เด็กนี่เด็กนี่ก็ถามว่านะเก่าไหมก็ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่เพราะว่าเด็กเนี่ย
ครับ
เด็กนี่ก็เลยนะใหม่กว่าไทก้าแล้วก็ใหม่กว่าโรสนะ
เออใช่ยังอยู่
ก็เลยยังอยู่รอดเนี่ยเพราะว่ามาใหม่ใหม่นิดหน่อย
เอออันนี้อยู่รอดยังอยู่รอดอยู่นะแต่เหมือนการ์ตูนขับจะไปไม่รอดละ
ใช่ไปไม่รอดจ้าแม่เดี๋ยวตามไฟไว้ให้
อ่ะ
การ์ตูนคลับนี่ก็เริ่มล่อมๆแร่ๆแล้วเหมือนกันนะ
การ์ตูนขับนี่จะไปแหล่ไม่ไปแหล่แล้วแอบแซดยังไงไม่รู้
เดี๋ยวผมก็ต้องช่วยผลักดันแล้วนะไอ้เรื่องพวกนี้เพราะว่านะงานพากย์ไทยเนี่ยมันก็ดีจริงๆแหละ
อืมดีจริง
และสำคัญไม่ใช่อะไรนะผมเองก็นึกมาเป็นเน็ตไอดอลอะไรพวกนี้เพื่อที่แบบว่านะจะได้รับเชิญไปงานพากย์อะไรพวกนี้ได้ไง ชนิดที่แบบว่าต่อให้เขาไม่เชิญอ่ะผมก็อยากจะเสนอหน้า
โอ้โหนี่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมอยากพากย์อุลตร้าแมนเนี่ยผมอยากพากย์อุลตร้าแมนกับอีวานเกเลียนที่สุดอ่ะ
ไอ้เคียนี่มัน
อยากให้อีวานเกเลียนนี่เขามีไอ้นี่เหมือนกันนะมี เอา 3.0 บวก 1.0 มาฉายแล้วจากนั้นก็มีการ rerun ใหม่ มีการ rerun ใหม่แบบว่านะฉายภาคแรกแล้วก็ไล่ยันจนรีบิวจบอีกรอบจะภาคแล้วก็ภาคใหม่
ไอ้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่หนังกลางแปลงนะเว้ยที่แม่งภาคแบบ1 ชั่วโมงเต็มอ่ะเออไม่ใช่หนังกลางแปลงนะ
ยังไงก็ช่างเหอะแต่ที่แน่ๆก็คือก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปเนี้ยก็แค่มาโปรโมทแค่นั้นแหละว่าอะไรนะ
ครับ
โตเกียวรีเวนเจอร์นะมีพากย์ไทยแล้วแล้วก็ดูฟรีบน YouTube ด้วย ดังนั้นใครที่เป็นสาวกโตเกียวรีเวนเจอร์หรือชอบงานพากย์ไทยเนี่ยก็ไปดูกันได้นะเพื่อที่แบบว่านะผลงานพากย์ไทยเนี่ย
ครับ
จะได้รับคำชื่นชมเยอะๆอีกแล้วก็ได้รับการพัฒนาอีก เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ผ่านมานะผมตามข่าววงการบันเทิงอยู่นะท่านชิบะ
อ่ามา
หนังที่ได้รับคำชื่นชมน่ะในเรื่องผลงานพากย์ไทยมีแค่เรื่องเดียวคืออะไรรู้ไหม แฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่ภาค1ถึงภาค8
เรื่องอะไรวะ โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่
มีแค่เรื่องนั้นแหละที่แบบว่านะได้รับเสียงชมจากต่างประเทศว่าเป็นผลงานพากย์ที่ดีที่สุด
อ่า แฮร์รี่
ซึ่งพอผมแชร์เข้ากลุ่มเนี่ยนะก็มีแต่คนเห็นด้วยซึ่งถามว่าผมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยเพราะผมก็ดูมันนิดหน่อยถึงจะไม่ใช่ fanboy ก็เถอะแต่ก็ยังบอกเลยว่าเอองานพากย์นี่เขาดีจริงเว้ย
ก็
เอท่านชิบะพูดลองพูดประโยคที่น่าจดจำของแฮร์รี่พอตเตอร์ดูสิ เอาอันไหนดีวะ แม่งมีเยอะจนผมจำไม่ได้อะ
นี่เลย ไอ้คำพูดแรกที่ผม เล่นเข้าหัวเลยอ่ะก็คือคำพูดเนี้ยร้ายกาจแล้วก็
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนกัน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 
อ่าแล้วเฮอร์ไมโอนี่ไม่ใช่มันต้องวิงการเดียมเลวี <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ
วิงการเดียนเลวิโอซ่าผมจำคาถาได้จำได้แค่คาถานี้คาถาเดียวแหละ
แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ด้วยอะไรนะ ที่ไออีป้าชมพูอ่ะที่เป็นผออ่ะ
อ๋อโดลาเลสน่าจะโดลาเลส
เอออันนั้นแหละ โอ้โห นี่ตอนนี้
อีป้านะป้าโดลาเลสนี่คนพากย์ก็พากย์ได้หน้าหมันไส้มากอ่ะชนิดที่แบบว่ารู้ไหมถ้าผมเป็นโรงเรียนถ้าผมอยู่ในโรงเรียนนั่นนะเป็นจอมเวทในโรงเรียนนั่นนะ
โอ้
สงสัยอีป้าโดลาเลสนะคงจะโดนผมกระทืบคาบาทา
<laughs> แต่ทำไม่ได้เป็นผออะนะ
ใช่ผิดพอแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมมาเป็นคนอย่างผมเนี่ยเจอไปยังไงก็อะไรนะยังไงก็ทำอยู่ดีไม่สนฉีสนแถดอะไรอ่ะ
ไอ้เค
โอเคยังโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปสั้นๆเนี่ยเราก็จะมาโปรโมทแค่นี้แหละว่านะมาบอกกันว่าพากย์ดีเนี่ยเอ้ย <laughs> พากย์ไทยเนี่ยมันมีข้อดียังไงแล้วทำไมถึงควรดูพากย์ไทย ยัง
เอาจริงๆคนดูพากย์ไทยคนไทยอ่ะเขายึดติดคำว่าพากย์ไทยมากกว่าซับไทยอะเพราะว่าพากย์ไทยอะแม่งเป็นเออไม่สิพากย์ไทยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเจริญเติบโตมาตามมันด้วย
ใช่
เผลอๆนี่แม่งพากย์บางคนนี่คือแบบว่าก็แก่มาพร้อมกับเราอะไรประมาณนี้
พากย์ตั้งแต่ หนุ่มๆยันแก่หลายคนน่ะอย่างเช่นใครว่าเอาคนพากย์โดเรมอนกับคนพากย์โนบิตะละกันพวกป้าๆเขาอ่ะ แล้วก็แม่พึ่งอ่ะ
อ่า แล้วก็คนพากย์ลูฟี่อะที่นอกจากพากย์ลูฟี่แล้วเนี่ย
นาจูนนาจูนนาจูน
เออคนนั้นอ่ะโอ้โหผมจำได้เลยว่าแต่ละเสียงอ่ะเสียงมันคล้ายๆกันนะแต่ผมจำไม่ได้ไม่นึกเลยว่าแม่งจะเป็นคนเดียวกันอ่ะอย่างเช่นไอเนี่ย
ลอยถอย
เออเออคุโรยันแล้วก็ไอคนเนี้ยไอเดดโออ่ะชื่ออะไรอ่ะโมโมทารอสป่ะ
โมโมทาโร่โมโมทารอสโมโมทารอสใช่นี่ก็พากย์ได้ดีเหมือนกันพระเอกมาแล้ว
เอก มาแล้ว
โอ้แต่พูดแล้วสงสารนาจูนฮะ
เออ
นาจูนเขาพากย์ไรเดอร์หลายตัวนะและเดนโอเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าจดจำมากเลย
ทำไมวะ
แล้วโอมาแล้วไรเดอร์จีโอเนี่ยคือ
เออเป็น
แม่งเอาไรเดอร์ตัวอื่นแม่งเอาไรเดอร์ตัวอื่นมายำอ่ะคือแบบว่าอะไรรู้ไหมไอแกรนจีโออ่ะไอแกรนจีโอเนี่ยกระทืบไรเดอร์ทุกตัวตายตายกันเป็นเบือเลยนะจูนถ้า
มึงเอามาอยาก ไอ้ดี
ผมเป็นนะจูนเนี่ยผมคงคิดในใจนะ โตเอะมึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม มึงเอาตำนานมาฆ่าง่ายๆกับไอเด็กกระโปก และไอ้แกนจีโอมันก็คือเด็กกระโปกมึงเอาตำนานมาให้เด็กกระโปกกระทืบ
ไอ้จริงๆเอา
อีเหี้ย
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะดีเคทนี่คือนับว่าไอ้นี่มันนับว่าตบตำนานแล้วนะแต่ไอ้นี่จีโอนี่แม่งโอ้โหแม่งเล่นซะยับเลย
ยับแม่ยับอ่ะ
จำได้ใช่ไหมที่จำได้ใช่ไหมที่โอดีน่ะจากไอเนี่ยจากริวคีอะที่มันแบบว่ามีการ์ดอีกการ์ดหนึ่งอะที่มันยังไม่เปิดไพ่ตายอะก็คือการ์ดที่เอา ปีกไฟแล้วก็ปีกลมอะแล้วก็ตัวนกอะมารวมกันแล้วเป็นการ์ดที่โหดที่สุดอะแล้วทำไมโดนจีโอตบทีเดียวตายวะเออแย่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 
โอ้ยเอาเหอะนาโตเอะเอาอะไรมากกับโตเอะล่ะ คืออันนี้ขอก่อนอื่นเนี่ยขอก่อนจะจบไปเนี่ยขอแขวะไอ้โตเอะนิดนึงนะคือโตเอะเนี่ยแม่งชอบเอาตำนานมาฆ่าบ่อยมากอ่ะ จำได้เลยในไรเดอร์โชวะในโชวะไรเดอร์ปะทะเฮเซไรเดอร์เนี่ยสตองเกอร์จะกระโดดถีบคาบุโตะแต่คาบุโตะแม่ง ไรเดอร์คิกใส่แบบชิวๆอ่ะ ทางนั้นที่สตองเกอร์นี่ชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าสตองเกอร์ พากย์ไทยเนี่ยเขารู้พากย์ไทยเนี่ยเรียกว่าหรือมะมดจอมพลังไอ้เหี้ยโดนเตะกลิ้งเป็นลูกขนุนเฉยเลย
แล้วไอ้นี่ ซึ่งไอ้นี่ อะไรวะเออไอ้นี่นี่แหละไอ้ตัวซูเปอร์วันอะใช่ป่ะที่
ซุปเปอร์วันใช่ใช่ทำไม
ใส่ถุงมืออะ
ใช่ใช่ถุงมือ เชน
ถุงมือ
ลำแสงสีน้ำเงิน
แล้วแปลงร่าง
ลำแสงอิเล็กทริกยิงได้นี่คือผลงานพากย์ไทยนะ
แล้วแปลงร่าง แล้ว แล้วแปลงร่างแล้วก็ถูขึ้นถูลงอะไรเนี่ย แล้วเป็นไฟฟ้าปุ้ง
อ๋ออันนั้นของมดจอมพลังอันนี้ผมก็จำได้ ขอถุงมือให้สว่าง
นะไอ
แปลงร่างเป็นมดจอมพลัง อันนี้คือผลงานพากย์ไทยที่ผมจำได้นะ
เออ แล้วถุงมือเนี่ยผมจำได้เลยมันมีถุงมือที่สามารถทะลุผ่านกระสุนอะไรพวกนี้ได้แล้วทำไมไอ้ถุงมือนั้นมันไม่ได้ผลกับดีเคดวะเออแม่งเหมือนโดน nerf แบบ nerf มากๆอ่ะ
คือเอาง่ายๆนะไอ้ที่สิ่งในตอนที่อะไรนะ พวกซีรีส์ไรเดอร์รุ่นเก่าๆอ่ะที่แบบว่าโดนดีเคและจีโอมายำนะ คือไอ้สิ่งที่โมโมไว้อ่ะมันก็ยังอยู่แหละไม่ได้โดน nerf หรอกเพียงแต่ว่า มันจะแค่เอามาทำให้แบบว่านะให้ไอ้ดีเคแล้วก็ไอ้จีโอเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
ไอไอจริงๆนะไอจริงๆนะตอน GO โผล่มาพอไอ้นี่ในไรเดอร์ GO พอผมดูแล้วปกติพอมีดีเคโผล่มาเท่านั้นแหละนี่มันดีเคซีซั่น2ชัดๆเลย
เออเอานะก็ยังไงดีเคมันก็ลูกรักอ่ะ ไม่เหมือนกับโตไม่เหมือนกับซูบุระย่านะซูบุระย่านี่คือแบบว่าเอาตำนานมาขายต่อเอาตำนานมาโชว์เทพเรื่อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
อย่างล่าสุดนี่ในอุลตร้าแมนเซตนี่คืออุลตร้าแมนเอสนี่อือหือสู้กับสัตว์อสูรได้เก่งแค่ไหนก็ยังเก่งขนาดนั้นอ่ะไม่ใช่เก่งแค่นั้นสิเก่งมากขึ้นกว่าเดิมอีก โคตรโหด
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราว่าเราเลยประเด็นมาประมาณสาม
ไม่เป็นไรหรอกก็ตั้งชื่อคลิปว่าเลยไหม บวกอะไรก็ตั้งชื่อคลิปเป็นบวกบวกไงว่านะว่าบวกไอ้นี่ไง บวกอะไรต่ออะไรเข้าไปไงบวกหัวข้อที่เราเสริมมาตอนท้ายๆไง โอเคเดี๋ยวท่านชิบะจะรีวิวอนิเมะเก่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึง แล้วก็อะไรนะแล้วก็มาไอ้นี่โอเคตัดคลิปละ
ได้โอเค